อ่ะ มาครับผมนะ ก็จะออกมาพูดเรื่องอุปกรณ์ความเสื่อมสภาพนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถเดิมนะฮะ หรือรถที่มีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะฮะ ทุกชิ้นทุกอย่างนะฮะ ภายในรถยนต์มันมีค่าความเสื่อมสภาพ หรืออายุการใช้งานของมันนะฮะ อย่างเช่นคันนี้นะครับนะ ก็เมื่อวานนี้ก็ทำคลิปออกไปแล้วว่าน้ำหายนะฮะ แล้วความร้อนขึ้นนะฮะ แต่คันนี้มีการติดแก๊สนะครับนะ แล้วก็ไม่ได้หายจากอุปกรณ์เดิมที่ติดรถมานะฮะ แต่หายเนื่องจากนี่เลยครับ คอน้ำนะฮะ เลี้ยงหม้อต้มนะฮะ คอพลาสติกมันหักนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นทุกอย่างมีอายุการใช้งาน มีระยะการตรวจเช็คนะฮะ ความเสียหายของมันนะครับนะ ก็อย่างคันนี้ไม่ใช่ของติดรถ แต่เป็นของติดตั้งเพิ่ม พวกนี้มันก็ต้องมีอายุการใช้งานหรือระยะการเช็คนะฮะ อย่างพวกเนี้ย อย่างพวกท่อยางหรือพวกอะไรพวกเนี้ย อุปกรณ์ส่วนเนี้ยก็จะมีการเช็คทุกๆ 100,000 กิโล หรือระยะการตรวจสภาพก็จะมีการเช็ค แต่ส่วนมากถ้าระยะการตรวจสภาพอ่ะ วิศวกรเขาไม่ค่อยเช็คหรอก เขาเซ็นใบอย่างเดียวเพื่อให้รถคุณต่อทะเบียนได้นะฮะ ที่จะเจอมานะครับ ก็คันนี้ก็ได้การทำการเปลี่ยนหม้อต้มเป็นตัวใหม่นะฮะ นะหม้อต้มตัวใหม่ ก็คือถ้าเปลี่ยนแค่ชุดซ่อมน่ะมันไม่ค่อยจบนะครับ ก็จะเจอพวกโอริงรั่วแก๊สรั่วเข้าในระบบน้ำนะครับนะ แต่อันนี้เราก็แนะนำลูกค้าเปลี่ยนหม้อต้มใหม่ไปเลยนะครับนะ ก็อันนี้เปลี่ยนหม้อต้มใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตัดจบก็มีหม้อต้มน้ำยาหม้อน้ำค่าแรงว่ากันไปนะฮะ ก็ประมาณนี้ยังไงฝากไว้ด้วยกันนะครับ ใช้รถนะฮะ ของทุกอย่างภายในรถไม่ว่าจะเป็นของเดิมนะฮะ อุปกรณ์ติดตั้งเพิ่ม ทุกอย่างมันมีอายุการใช้งาน และมีระยะการตรวจเช็คฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค รู้เรื่อง จุ๊กกรู๊